เจ้าหน้าที่ทหารกองร้อยทหารม้าที่สี่หน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพกองกำลังผาเมืองลงพื้นที่ทำการตรวจสอบยังจุดเกิดเหตุบริเวณบ้านหนองเต่าตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่หลังเกิดการยิงปะทะกันของกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดในขณะที่เจ้าหน้าที่ได้มีการออกลาดตระเวนเพื่อเป็นการป้องปรามการกระทำความผิดตามแนวชายแดนในทุกรูปแบบจนกระทั่งตรวจพบบุคคลต้องสงสัย สามถึงสี่ คนค่ะมีการสะพายกระเป๋าเป้ดัดแปลงเดินลัดเลาะเข้ามาตามพื้นที่ภูมิประเทศแต่เมื่อเจ้าหน้าที่มีการแสดงตัวขอทำการตรวจค้นกลับถูกคนร้ายใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดยิงใส่ก่อนเกิดการปะทะกันนานกว่า ห้า นาทีก่อนที่คนร้ายจะมีการทิ้งกระเป๋าเป้ที่ถูกดัดแปลงเอาไว้ในที่เกิดเหตุรวมสามใบแล้วพากันหลบหนีกลับไปยังประเทศเพื่อนบ้านจากการตรวจสอบพบกระเป๋าเป้มีการดัดแปลงและมียาบ้าบรรจุอยู่กว่า สามแสน เม็ดทางกองร้อยทหารม้าที่สี่หน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพกองกำลังผาเมืองค่ะจึงได้มีการนำของกลางทั้งหมดส่งมอบให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรฝางดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป